สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก่อนนะคะ ในการสนับสนุนช่องแล้วก็การกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม เอ่อ แล้วก็การคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่า ความรักของคุณในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างไรคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะใบแรกของคุณนะคะ Temperance ค่ะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ตัวตนของคุณ แล้วก็ Hierophant ว้าว คุณดู คุณดูสุขสงบมากๆ เป็น energy ที่ดีมากๆค่ะ King เอ่อ Knight of Pentacles Knight of Cups แล้วก็ Six of Pentacles The Wheel of Fortune เอ่อ King ถือไม้เท้า เอ่อ หนึ่งเหรียญค่ะ Strength ไพ่สรุปนะคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นคะ แปดดาบ อืม เดี๋ยวขอดูไพ่ขยายก่อนนะคะสามไม้เท้า ควีนถือเหรียญ สามดาบ ห้าเหรียญ ไพ่สรุปนะคะ ว้าว The Lover ค่ะ ค่ะ ความรักของคุณในเดือนธันวาคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุน ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาก็คือมี The Wheel of Fortune Hierophant Temperance แล้วก็ Strength เป็นไพ่ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนในชีวิตของคุณในความรักของคุณ เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการอาจจะได้แต่งงานหรืออาจจะได้มี คอมมิตเมนต์ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ คนคนนี้ที่ใช่ หรือรู้สึกว่าชีวิตคุณมันมีการ balance มากขึ้น มันมีความสุขสงบมากขึ้น แล้วก็ชีวิตในเรื่องของความรักก็ดูราบรื่นดี หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่เข้ามันเป็นเคมีที่ตรงกันมากขึ้น อืม เป็น เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ ในเรื่องของ เอ่อ โชค โชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเหมือนกัน มันมีอ่า มีเรื่องโชคลาภ มีเงินทองเข้ามา มีการปรับเปลี่ยน เหมือนชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่โหมดของการ ได้รับความรัก ได้รับความสุข ได้รับของในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็คือมีมีความโชคดี แล้วก็ The Wheel of Fortune ก็คือในเรื่องของโชคลาภเงินทอง หรือชีวิตกำลังเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอดูความรักของคนโสดก่อนนะคะ ความรักของคนโสด ก่อนหน้านี้เจอในเรื่องของ เอ่อ คุณอาจจะเคยเจอกับคนที่ มีคนเข้ามาจีบ เป็นคนที่คอยเปย์คุณ เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ แล้วก็ อืม รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าเคารพนับถือ เป็นคนที่มีแต่ให้สำหรับคุณ คุณรู้สึกเหมือนมันมีความโชคดีอยู่ในนั้นค่ะ รู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนที่ใช่ และก็เป็นคนที่ให้โอกาสในเรื่องของความรัก คือคุณจะได้รับการ support มากๆกับคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เป็นชาวธาตุน้ำ หรือเป็นชาวธาตุดินก็ได้ เขาเป็นคนที่คอย support คุณ อืม แล้วก็คอยช่วยเหลือคุณในช่วงที่คุณลำบาก หรือกลับกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคุณก็ได้ เป็นคนที่คอย support เขาในเรื่องของความรัก อืม แล้วมัน มันรู้สึกดี ดีต่อกันมากๆ จนถึงณปัจจุบันคนโสดรู้สึกว่า ความรักครั้ง เอ่อ เหมือนความรักที่ผ่านมาที่มันได้เริ่มต้นมา มันถึงจุดจุดที่คุณอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็คืออาจจะได้มีการแต่งงาน แต่ก็ยังกังวลอยู่ในใจลึกๆนะคะ เพราะว่า ความที่เป็นโสดมานานเนาะ <laughs> รู้สึกว่ามันก็กลัว มันกลัวมันมีความระแวงเกิดขึ้นรอบด้าน หรือคุณอาจจะ เอ่อ มันมีคอมมิตเมนต์อยู่ในนั้นนะคะ คุณอาจจะได้แต่งงาน มีชีวิตคู่ที่ รู้สึกว่ามัน มันดีอะค่ะ รู้สึกมันดี มันอบอุ่น แต่ว่า ในใจลึกๆของคุณก็อาจจะเป็นเรื่องของความ เอ่อ ความที่มัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ความที่มันมีการปรับตัวเข้าหากันเนาะ มันก็อาจจะมีในเรื่องของอีโก้อัตตาที่คนสองคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน เข้ามาศึกษาในชีวิตคู่ของกันและกัน มันอาจจะทำให้คุณแบบมีความกดดัน มันรู้สึกว่า เอ่อ สิ่งสิ่งนี้มันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า คนคนนี้ เป็นคนที่คุณรักจริงๆหรือเปล่า เหมือน มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อะไรที่มันดูดีก่อนหน้านี้เหมือนกับมันเผยออกมาให้เห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า มันก็แค่ความรู้สึก เหมือนความรู้สึกของคุณมันโดนกดดัน แต่ว่าเขาก็ยังให้ความรักเหมือนโชคชะตาในเรื่องของความรักคุณมันกำลังดีขึ้น มัน มันผ่านอยู่กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเนาะ อืม คนโสดอาจจะต้องผ่านเอ่อ ผ่านเรื่องราวที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ มีการ มีการปรับจูนเข้าหากันอะไรประมาณนี้ค่ะ มีการวางแผน มีการ เอ่อ มองถึงการไกลในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ อืม บางคนบางท่านก็มีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงที่ อาจจะปะทะคารมกันบ้าง อาจจะมีในเรื่องของความเหนื่อย เพราะว่ามัน มันเป็นบุคคลสองคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันเนาะ มันก็ต้องมีการที่จะต้องเปลี่ยนแปลง แต่ถามว่ารักกันไหม เลิฟเวอร์ค่ะ มีการรักกันแน่นอน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มัน มันแบบ มันรักจริงๆอะ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันในเรื่องของความ เอ่อ ในเรื่องของการอยู่ด้วยกันเท่านั้นเอง อืม ดูมันระแวง แต่ว่าถามว่าเลิกกันไหม ไม่เลิกกัน แต่ว่าอาจจะต้องปรับจูนเข้าหากันอีกสักพักอะไรประมาณนี้ค่ะ ของ <laughs> ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคนคนนี้เกิดราศีอะไรอีกคะ จากที่หน้าไพ่นะคะ คนที่คุณดิวด้วยคนโสดอาจจะเป็นคนที่เกิดวัน ลัคนา เอ่อ ไม่ใช่วันค่ะ <laughs> ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีมีน หรือ เอ่อ ลัคนาราศีธนู ราศี เอ่อ กันค่ะ แล้วก็ ราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีกรกฎค่ะ คนที่คุณอาจจะดิวด้วยนะคะ ของ ชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีแนวโน้มจะได้แต่งงาน ถึงมันจะมีเรื่องเข้ามาแต่คุณก็น่าจะผ่านไปได้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ แล้วก็คนที่เกิดวันอังคารค่ะ มาร์ค อืม ค่ะ ความรักของคนโสดก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ เอ่อ ก่อนหน้านี้ดูคุณคอย support กันและกันอยู่เนาะ หรือไม่ก็เป็นคุณที่คอย support คู่ของคุณ อืม มันมีโอกาสดีๆเข้ามาหลายครั้งค่ะ สำหรับคนมีคู่เหมือนกับว่า มันมาพร้อมกับการเงิน คุณอาจจะ เหมือนกับว่าคู่คุณ คู่ของคุณนะคอย support คุณในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกัน หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ อืม แล้วมันรู้สึกว่า เหมือนกับว่า คือถ้าเป็นคู่แท้ คุณได้เจอคู่ที่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอะค่ะ แต่ถ้าไม่มีประ เอ่อ ไม่มีในเรื่องของ ถ้ายังไม่ใช่คู่แท้ เดี๋ยวขอดูเพิ่ม ขอดูไพ่ขยายก่อนนะคะ เพราะไพ่มันจะตีได้สองแบบนะคะ เนี่ยที่หมอหนิงจะบอกก็คือถ้ามีประเด็นปัญหาหรือ มีในเรื่องของ เอ่อการทะเลาะ เพราะว่ามันมี มีออกมาสองอย่างก็คือถ้ามีปัญหามีประเด็นปัญหาคุณจะได้มีการจบจากเลิกลาแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยคุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงาน บางคนบางท่านยังไม่ได้แต่งงานไม่มี commitment คุณจะได้รับการแต่งงานการจดทะเบียนการมี commitment อะไรประมาณนี้ค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงเอ่อปรับตัวเข้าหากันมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันมากขึ้น อืมอาจจะต้องเดินทางบ่อยด้วย แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคุณอาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณก็ได้เป็นคนที่จิตใจดีมากๆหรือคุณเองอยู่ในช่วงของ การรู้สึกได้เติมเต็มความรักแล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่ามันมีความสุขเนาะ อืมแต่ว่าบางครั้ง ความที่ต่างกัน เอ่อในใจลึกๆของคุณก็ยังดูกังวลเนาะว่า มันเหมือนกับหน้าชื่นอกตรม <laughs> เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของอีโก้อัตตาคนคนนั้นของคุณอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่กดดันคุณหรือคุณยอมเขาตลอดหรือถ้ากลับกันเขาอาจจะยอมคุณก็ได้นะคะ อืมก็ระวังในเรื่องของอารมณ์อารมณ์อีโก้อัตตาเพราะมันนำมาซึ่งความหวาดระแวงความระแวงความวิตกกังวลต่างๆนานาที่คิดไปเอง อืมเดี๋ยวชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะคนที่ไม่มีประเด็นปัญหาคู่ของคุณ จะเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินแล้วก็ การเงินของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอืมบางคนบางท่านอาจจะติดขัดในเรื่องของการหาเงิน อืมมันเริ่มจะมีหนทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆเพราะว่า อัศวินถือเหรียญก็คือมีการเงินเข้ามาเรื่อยๆโชคชะตาของความรักมาพร้อมกับการเงิน เหมือนกับได้ได้รับ การ support กันมากขึ้นแล้วก็ อืมไม่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ค่ะ <laughs> ต้องเดินทาง ไม่คู่ของคุณเดินทางก็ตัวของคุณนะคะช่วงนี้อยู่ในโหมดของการเดินทางค่ะเดินทางเป็นว่าเล่นเลย อืมผู้ที่มีประเด็นปัญหานะคะในเรื่องของความรักคนมีคู่คุณจะมีการได้ง้อขอคืนดีแล้วก็อืมอาจจะพากันเข้าวัดทำบุญกันมากขึ้นแล้วก็พยายามทำจิตใจให้มันสงบมากขึ้นมันมีในเรื่องของความสุขสงบในเรื่องของครอบครัวเนาะมันมีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอืมแล้วก็ คุณยิ่ง ออยู่ด้วยกันด้วยอารมณ์ที่ไม่ขุ่นมัวมันจะยิ่งดึงดูดโชคลาภเข้าหาบ้านของคุณด้วยเหมือนกันนะคะความรักคนมีคู่อืมเพราะว่า The Wheel of Fortune ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนในชะตาชีวิตของคุณแต่ว่าการความรักมาพร้อมกับการเงิน ถ้าเหมือนกับว่าพลังดีๆถ้าคุณส่งพลังดีๆกันทั้งคู่บ้านคุณจะดึงดูดเงินทองอะไรประมาณนี้เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเหรียญคือโชคลาภเงินทองมาพร้อมกับความรักอะไรประมาณนั้นอืมก็ขอให้คุณอยู่กันแบบสดชื่น ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วจะมีเรื่องอะไรเข้ามาอีกคะ ความรักของคนมีคู่จะมีเรื่องอะไรเข้ามาอีกคะ ประท่านประธาน อืม ความรักของคุณจะมั่นคงขึ้น แล้วก็จะคอย support ซึ่งกันและกันมากขึ้นค่ะ มรดก เอ่อ คุณอาจจะมีลูกก็ได้นะคะ คำว่ามรดกก็คือเหมือนกับอาจจะเป็นลูก อาจจะเป็น เอ่อ สิ่งที่พ่อแม่ให้มาก็ได้ คุณอาจจะได้สิ่งสิ่งนั้น อาจจะได้โชคลาภเงินทอง มรดกจากผู้ใหญ่ แน่วแน่ ขอให้คุณอยู่อย่าง เอ่อ เขาเรียกว่า มั่นคงที่จะรักกันนะคะ แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นตามมาหาคุณเองนะคะ ในเรื่องของความรักคนมีคู่เนาะ มันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนที่มีปัญหาประเด็นอะไรต่างๆนานา ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ความรักของคุณจะเริ่มดีขึ้นมั่นคงขึ้น อืม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จากหน้าไพ่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเป็นคนที่คอย support เขาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการเงิน อืม ส่วนเขาก็น่าจะอยู่ในโหมดของ เอ่อ การทำงาน การหาแสวงหาสิ่งที่ เอ่อ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อืม ดูเหมือนคุณก็รับภาระทุกอย่างอยู่คนเดียว เอ่อ แต่ว่ามันมีการรักกันดีค่ะ คอมมิตเมนต์ต่างๆ เริ่มมีเข้ามา เริ่มชัดเจนในเรื่องของความรักมากขึ้น มีการปรับความสัมพันธ์กัน มีการเปลี่ยนแปลง บางคนบางท่านอาจจะถึงข้อ เอ่อ ถึงขั้นมีคอมมิตเมนต์นะคะ มีการแต่งงานเกิดขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาชีวิต ความรักของคุณนะคะ คุณจะได้เจอกับการได้รับการ support บ้าง จากที่คุณเป็นคนที่คอย support คนอื่น รู้สึกว่า เออ แต่บางครั้งคุณก็กลัวๆเนาะ เอ่อ การวางแผนชีวิตจะมีขึ้นมาแน่นอน คุณจะได้เห็นโอกาสในโอกาสที่ว่าความรักของคุณจะมั่นคงขึ้น หกไม้เท้า ความสำเร็จสมหวัง โอกาสในเรื่องของความรัก หรือ คอมมิตเมนต์ มีการแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนถึงขั้นมีความรักที่มั่นคง ความรักที่แบบรู้สึกสงบขึ้น ก่อนหน้านี้คุณน่าจะวุ่นวาย แล้วก็รู้สึกกลัวกังวลไปหมดทุกอย่างเนาะ ในเรื่องของตัวของเขา อืม คุณกังวลมากๆ บางครั้งก็เจอปัญหาแล้วไม่รู้จะแก้ไขยังไง เหมือนคุณก็รับ รับปัญหาอยู่ฝ่ายเดียว แต่ณปัจจุบันคือเหมือนกับดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เขายอมคุณ เขารู้สึกว่ามีคุณแล้วเขาอบอุ่น แล้วเขาสบายใจ อืม มันมีการมีคอมมิตเมนต์กันแน่นอนค่ะ เพราะว่า Hierophant ปะหน้าเลย อืม มีคอมมิตเมนต์ มีการเข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะ ถ้าบางคนบางท่านเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสรุป ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร สรุปว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะ โอ้ ออกสองใบเลยนะคะ สบายสบาย แล้วก็อำนาจ คุณจะมีความรักที่เริ่มดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีเสียงในเรื่องของความสัมพันธ์ หมายถึงว่า เอ่อ เขาจะเชื่อฟังคุณ คุณจะมีอำนาจในการตัดสินใจ แล้วก็ความรักเขาจะเกรงใจคุณมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วอย่างไรอีก ภูมิฐาน เขาจะให้เกียรติคุณมากๆค่ะ แล้วก็รักคุณมากๆ อืม ให้อำนาจการตัดสินใจเหมือนกับว่าฝากชีวิตไว้กับคุณอะไรประมาณนี้ เอ่อ เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีคุณ เอ่อ เหมือนกับเขาอยากปกป้องคุณเนาะ เขาอยากปกป้องคุณ อยากให้คุณมีได้รับความรักจากเขา ได้รับการปกป้องจากเขา เขาดูแล้วว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ อ่อนโยนมากๆ แล้วเขากลัวจะมีสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาหาคุณ มีการล่อลวง มีการแบบว่า เอ่อ เขารู้สึกไม่ดีถ้าเขาไม่ได้อยู่กับคุณอะไรประมาณนั้นนะ เหมือนกับเขารักที่คุณเป็นคุณ แล้วก็อยากทนุถนอมคุณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ อืม โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสำรับนี้จะบอกอะไร อะไรอาวรณ์ บางคนบางท่านมีประเด็นปัญหาอะไรกัน ก็รู้สึกว่าพอมีประเด็นกัน พอมีในเรื่องของการทะเลาะกัน คุณก็ยังจะเก็บเรื่องเก่าๆไว้เนาะ เก็บเรื่องเก่าๆ แล้วก็เก็บทุกอย่าง เก็บอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่คุณทั้งดีและไม่ดีอะ เสี่ยงโชค เหมือนกับว่าคุณน่าจะเริ่มปลดปล่อยได้แล้ว เริ่มปล่อยวางได้แล้ว พอรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่กับโชคชะตา แล้วคุณจะได้รับชัยชนะก็คือในเรื่องของสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ทำให้คุณ เอ่อ ทำให้คุณคิดได้ปลงตกในเรื่องของความรักค่ะ อืม สามารถตกผลึกได้ในเรื่องของความรักว่า ความรัก เอ่อ ต้องทำยังไง ต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะรักษาความรักไว้ได้ แล้วก็ ทำให้ความรักมันประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักอะไรประมาณนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงTarotด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หมอหนิงTarotด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ